สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ iPhone X ในปี 2022 แล้วนะคะว่ายังน่าใช้ไหมยังไหวหรือเปล่า แล้วจะบอกว่า ตอนนี้ราคามือสองถูกมาก เมื่อแลกกับการได้ใช้แบบว่า สัดส่วนหน้าจอเป็นจอแบบใหม่นะคะ ก็จะสะดวกสบายมากกว่าโทรศัพท์ที่เป็นปุ่มโฮมซึ่งจะมีข้อให้คิดและความสะดวกสบายแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องให้ดูกันเนาะ ข้างในกล่องก็ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นกล่องสีขาวเลยนะคะ เป็นกล่องขาวคล้ายๆกับรุ่นที่เป็น line up ธรรมดาของปัจจุบันนะคะ คล้ายๆกล่อง iPhone 13 แล้วก็ 13 mini นะคะ เราจะมีคู่มือนะคะ เข็มจิ้มซิม แล้วก็ตอนนั้นจะได้สติกเกอร์มา 2 ลูกอย่างนี้เลยนะคะ เมื่อก่อนคือแบบครบมากนะคะ เป็นตัวเครื่องเนาะ เราก็จะได้สายชาร์จ อ๋อ ไม่ใช่หัวชาร์จนะคะ ที่เป็นแบบเล็กๆแบบนี้ แล้วก็เป็นสาย Lightning นะคะ เป็นสาย USB to Lightning แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหูฟังมาให้ด้วย แต่เราแกะใช้แล้วนะคะ อีกอย่างใน iPhone X ที่ให้มานั้นก็คือหางหนูนะคะ ตัวที่ไว้ต่อกับแจ็คหูฟัง 3.5 นะคะ เข้ากับพอร์ต Lightning นะคะ จะบอกว่าครบครันมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นหูฟัง Lightning เนาะ แต่ไม่ได้มีให้ดูนะคะ เพราะว่าเราแกะไปใช้แล้วนะคะ อันนี้เป็นสาย Lightning นะคะ แล้วก็หัวชาร์จเล็กแบบนี้เนาะ ดีไซน์ของตัวเครื่องก็เหมือนกันเลยกับ iPhone XS นะคะ ที่เราเพิ่งรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้เองเนาะ เป็นลักษณะแบบว่าโค้งนะคะ รับกับมือนะคะ หน้าจอขนาด 5.8 นิ้ว จะบอกว่าไม่ได้เล็กเลยนะ ดูสิ เราเป็นคนมือใหญ่นะ ดูใหญ่ไปเลยนะคะ จะเห็นไฟเล็กเล็กน้อยเนาะ เวลาการจับถือก็แบบถนัดมือมากๆ ขนาดกำลังพอเหมาะเลยนะ เมื่อเทียบกับ 13 Pro ในปัจจุบันเนาะ ขนาดกล่องต่างกันมาก เพราะว่าปัจจุบันนี้ให้มาแค่สายชาร์จอันเดียวนั่นเองนะคะ เมื่อก่อนคือแบบครบครันมากนะคะ ให้ดูกล่องนะคะ ตัวนี้หน้าจอ 5.8 นิ้วนะคะ กล้อง 12 ล้านบวก 12 ล้าน กล้องหน้า 7 ล้านนะคะ ยังลื่นมากเลยนะคะ ใครที่กำลังหาซื้อ 8 พัดให้ขยับมาเป็น iPhone X จะดีกว่า เพราะว่าเราได้ใช้หน้าจอแบบใหม่นะคะ เราก็สามารถที่จะแบบว่าสวิตช์แอปไปมาแบบง่ายดายมากเลยกว่ารุ่นที่เป็นปุ่มโฮมเนี่ยค่ะ ลากขึ้นลากลงอะไรเงี้ย ได้สบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังดูหรูหราข้างหลังก็เป็นกระจกเนาะ ขอบข้างก็เป็นสแตนเลส วัสดุเดียวกับ 13 Pro Max ตอนนี้เลย เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบรูปถ่ายนะคะ กับรุ่นปัจจุบันก็คือ iPhone 13 Pro ให้ดูเลยว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ iPhone X ของเราเนี่ยยังไหวยังสู้กับรุ่นใหม่อยู่หรือได้อยู่หรือเปล่า ยังน่าใช้อยู่ไหม ส่วนตัวมองว่าน่าใช้มากนะ คุ้มมากกับราคาที่ได้มาแค่ 7,000 กว่าบาทเองนะคะ มือสองถูกมากๆ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเราได้เครื่องมือสองมาจากไหนก็ดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราแนะนำนะคะว่าการหาซื้อโทรศัพท์มือสองจากเฟซยังไงให้ไม่โดนหลอกนั่นเองนะคะ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นรูปถ่ายเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่าง iPhone X ในปี 2022 กับโทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุดของปีนี้เลยก็คือ iPhone 13 Pro นะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูรูปถ่ายและวิดีโอได้เลยค่ะ สำหรับงานวิดีโอกล้องหลังนะคะ ก็ยังใช้ได้เห็นไหมว่าชัดมาก สวยมากนะคะ detail อะไรความลื่นสีสันแบบดีกว่า Android รุ่นใหม่ๆของปัจจุบันอีกนะ วิดีโอของ iPhone ยังไงก็คือชนะขาดลอยนะคะ แต่เรื่องการสั่นอาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจมาก จะเห็นไหมคะว่าการกันสั่นมันยังมีวูบมีวาบบ้าง แต่มันถือว่าดีนะระดับนี้ อันนี้คือแบบว่าเราถือถ่ายแบบชุ่ยๆเลยนะ เราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้มีขาตั้งกล้องอะไรถือดีๆนะคะ ก็อาจจะลายตานิดนึงนะคะ แต่ความชัดระดับนี้จะบอกว่าที่สุดแล้วนะคะสำหรับงานวิดีโอของ iPhone X นะคะ ในปี 2022 จะถ่ายทำคอนเทนต์ไลฟ์สด หรือว่าใช้งานจริงๆจังๆ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่โอเคมากๆ แถมยังอัดวิดีโอได้ 4K 60 frame rate ด้วยนะคะ ส่วนงานวิดีโอกล้องหน้านะคะ ก็จะเป็นโทนแบบออกชัดเห็นไหม ซ้ายมือออกชัดออกคมๆนะคะ ผิวก็อาจจะดูดำๆหน่อย ส่วนของ 13 Pro มันก็จะดูแบบเหมือนไปเกลี่ยผิวมาระดับหนึ่งนะคะ ออกจะเป็นวิดีโอที่สวยกว่าเล็กน้อย ภาพถ่ายก็ ถือว่าใกล้เคียงค่ะ อาจจะมืดกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ แต่ก็แล้วแต่มุมเหมือนกันนะ บางรูปเนี่ย อย่างรูปนี้แทบแยกไม่ออกนะคะ ระหว่าง iPhone X กับ iPhone 13 Pro คือแบบว่า มันสวยใกล้เคียงกันมากๆนะคะ บางรูปแบบแยกไม่ออกจริงๆนะ อย่างรูปนี้ยังแยกออกแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ ถือว่า iPhone X ในปีนี้ก็ยังทำได้ดีอยู่ ขนาดเครื่องมันออกมาหลายปีแล้วนะคะ ดูรูปไอติมอย่างนี้ก็คือแบบ แทบจะหาจุดแตกต่างยากมาก กล้องก็ยังถือว่าน่าสนใจแล้วก็ชัดสวยงาม detail การถ่ายอาหาร การถ่ายในที่แสงน้อยก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ แต่ที่แสงน้อยก็อาจจะ สู้ iPhone 13 Pro ไม่ได้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ราคานี้แล้วก็ เขาออกมาตั้งหลายปีแล้วเนาะ แต่ก็ถือว่า ถ้าเราตั้งใจถ่ายหามุมดีๆ หาแสงดีๆ ก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ไม่ได้ว่าแตกต่างกันขนาดนั้น ก็ถือว่าทำได้โอเคมากเลยค่ะ ภาพถ่ายคนนะคะก็ มาในคอนเซปต์แบบว่าเหมือนเดิมเลยก็คือมีความชัดมาก มีความออกดำๆหน่อย ส่วนฝั่ง 13 Pro ก็จะเป็นชัดแล้วก็แบบ จะเหมือนเคลียร์สีผิวให้คนในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะดูสวยกว่า iPhone X อย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ส่วนงานกล้องหน้าก็สไตล์เหมือนเดิมเลยค่ะ ดูชัดนะ เอาดีๆ บางรูปดูชัดกว่า 13 Pro อีกนะ แต่ 13 Pro คือแบบว่า มันก็จะดูแบบเบลอๆหน้าเนียนๆไปในระดับหนึ่งแล้วก็จะออกติดเหลืองเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานรูปถ่ายแล้วก็วิดีโอของ iPhone X ในปี 2022 พอจะสู้กับ iPhone 13 Pro ในปีนี้ได้หรือเปล่า ส่วนตัวมองว่ามันก็ยังสวยอยู่นะ แค่ว่าเราต้องหาแสงให้เพียงพอ หรือแม้กระทั่งในที่ที่แสงน้อยก็ยังดูดีนะคะ ไม่ได้ถือว่า ขี้เหร่จนเกินไปนะคะ แล้วรุ่นนี้ก็อัดวิดีโอได้ที่ 4K 60 frame rate เหมือนกันนะคะ สิ่งที่ iPhone 13 Pro มีเพิ่มขึ้นมาในปีนี้ก็จะเป็นวิดีโอโหมดภาพยนตร์นะคะ การถ่ายภาพแบบสไตล์ภาพถ่าย แล้วก็เลนส์ Ultra Wide ที่ มีเพิ่มขึ้นมาโดยที่ iPhone X ไม่มีนะคะ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide ใน iPhone 13 Pro เนี่ยสามารถ ถ่ายแบบ macro ได้ด้วยนะคะ นั่นคือการถ่ายแบบ ซูมใกล้ๆได้นะคะ แต่เมื่อเทียบกับงบแล้วตัวนี้ก็ยังถือว่าน่าสนใจแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาในปีนี้อยู่สำหรับใครที่ต้องการซื้อนะคะ ก็ลองดูรีวิวนี้ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย